ท่าทีของนายกรัฐมนตรีต่อสื่อมวลชนในครั้งนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นการปรับท่าทีของพลเอกประยุทธ์นะคะในการพูดคุยและการให้ข่าวกับสื่อในด้านหนึ่งก็อาจจะมองว่าสื่อเองก็เป็นพันธมิตรด้วยนะคะในการให้ข้อมูลข่าวสารต่อสาธารณชนในห้วงเวลานี้ค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับบรรยากาศที่เกิดขึ้นในการหารือระหว่างช่องสามและกสทขณะนี้ก็ถูกมองว่าอาจจะกลายเป็นมหากาพย์เรื่องยาวเพราะว่าคงจะหาข้อยุติที่ลงตัวได้ยากนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ระบุว่าจะต้องพบกันในวันพรุ่งนี้เพื่อหารือเพิ่มเติมหาข้อยุติเรื่องการออกอากาศคู่ขนานในแบบอนาล็อกและแบบดิจิตอลของช่องสามนะคะเพื่อที่จะออกอากาศในทางเคเบิลและดาวเทียมเพื่อไม่ให้จอดำแต่ปรากฏว่าการนัดหารือกันในวันพรุ่งนี้ก็ต้องเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดเพราะว่าสองฝ่ายยังไม่พร้อมที่จะคุยกันค่ะ ที่ประชุมคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกสทช.มีมติเอกฉันท์ให้ทำหนังสือสอบถามกลับไปที่ช่องสามว่าเอกสารการลงนามที่นายประวิตรมาลีนนท์ผู้บริหารช่องสามนำไปยื่นให้เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมานั้น บุคคลที่ลงนามในเอกสารเป็นผู้มีอำนาจลงนามจริงหรือไม่ ถ้าช่องสามตอบกลับมาว่ามีอำนาจจริงก็ค่อยส่งเรื่องการทบทวนไปที่คณะอนุที่ปรึกษากฎหมายของกสทช.พิจารณาแล้วค่อยเสนอบอร์ดกสทช.อีกครั้ง ประเด็นสำคัญอยู่ที่ในระหว่างที่ยังรอความเห็นจากช่องสามเรื่องผู้ลงนามที่ประชุมบอร์ดใหญ่กสทช.มีมติเอกฉันท์คงมติเดิมของบอร์ดกสท.ที่ออกคำสั่งทางปกครองสั่งให้ผู้บริการโครงข่ายดาวเทียมและเคเบิลถอดผังช่องสามอนาล็อกออกจากช่องภายใน สิบห้า วันหลังรับหนังสือซึ่งคาดว่าหนังสือจะถึงผู้ให้บริการประมาณวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายนถ้าช่องสามไม่ตอบกลับมาหรือแผนต่างๆไม่ชัดเจนก็มีความเป็นไปได้ที่ช่องดาวเทียมและเคเบิลจะเกิดจอดำหลังจากนั้น
ในระหว่างที่ อนุกรรมการที่ปรึกษากฎหมายหรือว่าในระหว่างที่รอความเห็นยืนยันจากช่องสามมาว่าเป็นผู้มีอำนาจลงนามจริงหรือไม่นะครับก็ยังคงให้มติที่ประชุมของบอร์ดกสท.มีผลบังคับใช้เช่นเดิมนะครับก็หมายถึงว่าครบกำหนดแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าใครถึงก่อนถ้าครบกำหนดแล้ว ก็คือมติที่ประชุมของบอร์ดกสท.มีผลบังคับใช้ก็หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าช่องสามไม่ปฏิบัติตามก็คงต้องจอดำนะครับหมายถึงว่ามติที่ประชุมของบอร์ดกสท.วันนี้ไม่ได้ถูกคุ้มครองไว้นะครับก็คือยังมีผลบังคับใช้เรื่อยๆต่อไปจนกว่ามติที่ประชุมของบอร์ดกสทช.จะมีความเห็นเป็นอย่างอื่น
วันพรุ่งนี้คณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กสทช.กับผู้บริหารช่อง สาม มีกำหนดหารือร่วมกันอีกครั้งแต่ผู้สื่อข่าวตรวจสอบล่าสุดกับพลโทพีรพงษ์มานกิจนายธวัชชัยจิตพานันท์และนางสาวสุพิญญากลางนรงค์กรรมการสามคนยืนยันตรงกันว่ารายละเอียดที่จะหารือยังไม่แล้วเสร็จทำให้ต้องยกเลิกการพบกันออกไปก่อนและยังไม่มีกำหนดการนัดหารือครั้งใหม่ ขณะที่แหล่งข่าวซึ่งเป็นผู้บริหารช่องสามยืนยันว่าไม่มีการประชุมร่วมในวันพรุ่งนี้เช่นกัน กรรมการบอร์ดใหญ่ กสทช.ที่เข้าร่วมประชุมทั้งหมดวันนี้มีเก้าคนนะคะมีหนึ่งท่านที่ลาป่วยก็คือพันเอกนทีสุกลรัตน์นะคะโดยแจ้งเจ้าที่แจ้งเจ้าหน้าที่ว่า